แล้ววันนี้นะฮะ เราจะมาสอนการจุก Nextbot นะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าไป ไม่ต้องรีรอ
ซึ่งวิธีการจุกของผมก็นะ ซึ่งถ้าใครสงสัยไอการซูมหน้าจอวันนี้มันคือบั๊กนะครับผม เพื่อไม่ให้ไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ะขั้นตอนที่หนึ่งครับกระโดดวิ่งกระโดดวิ่งง่ายๆเลยเหมือนมือใหม่เลย ซึ่งผมก็มือใหม่นะก็ไม่ได้เล่นแล้วกระโดดเยอะๆซึ่งวิธีการใช้ก็คือผมจะกระโดดเยอะๆแบบตามคลิปเลยนะครับผม วิธีที่สองครับโคล่าเอาไว้แก้มือครับ ซึ่งเวลาที่คุณกระโดดพลาด คุณก็ใช้โคล่าเอาไว้วิ่งต่อแบบยาวๆ แล้วก็ combo กับท่ากระโดดโอเค ซึ่งไม่มีอะไรแล้วแหละมีแค่นี้แหละโอเคไป
ขั้นตอนที่สามครับ step วิ่งวนนะครับเหมือนในคลิปเลยนะครับที่มันวิ่งวนแบบหลอดให้ต่อไปครับวิ่งตัดหน้า Nextbot นะครับผมจะทำให้เรารอดได้100%นะครับผมถ้าเราไม่วิ่งโดนตัวมันนะ วิธีต่อไปครับใส่ขาเหล็กกับที่เพิ่มความเร็วนะครับผมคนถามว่าขาเหล็กกับที่เพิ่มความเร็วคืออะไร ถ้าเป็นมือใหม่นะก็เดี๋ยวผมให้ดูรูปภาพเลยครับมันคือของที่เอาไว้ช่วยเรานะสำหรับการวิ่งอะไรพวกนี้นะแล้วก็การฟาร์มเงินด้วยนะ
ซึ่งถ้าคุณอยากหาของเอาไว้ช่วยคุณอย่างอื่นก็ลองไปหากันเองนะ มันมีชูบอยู่นะ มันมีแบบ combo อยู่นะ อันนี้ combo ผมเองนะ combo ความเร็ว
ซึ่งวิธีต่อไปก็ไม่เกี่ยวกับกลยุทธ์นะ ซึ่งเป็นการที่คุณจะขี้ขลาดนะไปซ่อนตามนะผมก็แนะนำวิธีนี้อยู่นะเพราะว่าเป็นวิธีที่ดีอยู่พอตัวได้เงินเยอะด้วย ก็แนะนำสำหรับคนที่ไม่อยากวิ่งหนีบอทนะ เออ ต่อไปนะครับ จบคลิปแล้วนะ5อันดับ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบอันไหนก็มาบอกกันได้ที่คอมเมนต์แต่อย่าด่าผมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆวันนี้ต่อไปแล้วนะซึ่งกำลังหัดตัดต่ออยู่นะซึ่งไม่ต้องห่วงพิลาเชสกำลังจะมาแล้วนะ ผมลืมอัดคลิปตอนเป็นปีศาจด้วย โอเคก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็ต้องไปแล้วนะเพราะว่าเราไปทำคลิปเกี่ยวกับพิลาเซนะครับผมมันอัปเดตใหม่ด้วยแหละเดี๋ยวผมต้องรีบมาทำให้ท่านดูด้วยนะด่านใหม่ก็มาแล้วไปดิ